สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นแห่งความสำเร็จจะได้รับการยอมรับอย่างคาดไม่ถึง เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของหน้าที่การงานกันก่อน การงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่า แม้ว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือว่าอาจจะต้องใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงานอยู่บ้าง เพราะหงุดหงิดเกี่ยวกับในเรื่องของบริวารหรือคนรอบข้าง ที่อาจจะสร้างปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้กับตัวคุณมากเป็นพิเศษ แต่ขอให้คุณรู้ว่าด้วยการปกครองของคุณด้วยความคิดของคุณด้วยความมั่นคงและมีความตั้งใจของคุณนั้น จะทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณจะได้รับการยอมรับหรือยังมีคนคอยสนับสนุนและอยู่ข้างคุณอยู่เสมอ ยังมีคนคอยให้กำลังใจ ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านาย ให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดียังจะมีคนคอยแนะนำสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้การงานของคุณนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าหากใครก็แล้วแต่ที่ต้องทำงานด้วยตนเอง คุณก็ยังมีความสามารถในการที่จะฝ่าฟันปัญหาต่างๆ ให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึง ช่วงนี้คุณจะมีความมั่นใจ คุณจะมีความเด็ดขาดค่อนข้างมาก ก็ขอให้คุณมีความมั่นใจและความเด็ดขาดนั้นอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้อง เชื่อได้ว่าการงานของคุณนั้นจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และจะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีเยี่ยมสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นจะมีโอกาสที่จะได้มาจากตัวคุณเองค่อนข้างสูงมากๆเลย บางคนที่มีแผนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณมีความตั้งใจและลงมือทำอาจจะวุ่นวายในช่วงแรกๆ หรืออาจจะต้องพบปะกับอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น คุณก็จะมีความสามารถในการที่จะหาเงินหาทองหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องนั้นๆได้เป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวพบปะสังสรรค์กับเพื่อน จะมีโอกาสจังหวะดีๆ ที่จะได้เจอคนที่คุณนั้นอาจจะเป็นที่ชื่นชอบก็ได้ แต่ก็อยากจะให้คุณนั้นใช้เวลาในการศึกษาให้ดีให้ถ่องแท้ซะก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรไป เพราะว่าคู่ของคุณนั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคู่ที่มักจะต้องกัดกันก่อน แล้วถึงจะเข้าอกเข้าใจกันและจะมีความรักที่ดีต่อกัน บางทีการที่คุณนั้นอาจจะยังไม่ถูกใจในตอนแรกทำให้คุณรู้จักนิสัยตัวตนของคนที่เข้ามาหาคุณอย่างแท้จริงทำให้คุณรับรู้ได้ว่าจริงๆแล้วคุณเหมาะสมกับเขาหรือเปล่า หรือเขาเหมาะสมกับคุณหรือเปล่าในช่วงนี้เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความรักความสัมพันธ์เกื้อกูลกันดีอย่างมากๆ แต่คุณนั้นอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจเหมือนกับตัวคุณเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะมีข้อถกเถียงกันบ้างแต่ข้อถกเถียงของคุณกับคู่รัก จะเป็นการถกเถียงที่จะทำให้เกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีความชัดเจน จะมีความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของความรักของคุณกับคู่ครองได้เป็นอย่างดี โดยภาพรวมแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่า หากคุณนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองที่ดีอยู่แล้วขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจรับรองได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดผลที่ดีกับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินเพียงแค่ว่าคุณอาจจะมีความมั่นใจมากเกินไปทำให้คุณนั้นบางทีอาจจะอารมณ์ร้อนและไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือบางครั้งพูดจาไปอะไรโดยไม่คิดก็ขอให้คุณระมัดระวังตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในเดือนกุมภาพันธ์นี้